อยู่ดีๆ ก็โดนแซะอีกแล้วค่ะสำหรับสาวสวยแก้มบุ๋มปรียาดาหลังจากที่กำลังไลฟ์ของอยู่ดีๆ แต่ดันมีดราม่าว่าเธอโอนเงินช่วยน้ำท่วมน้อย งานนี้เจ้าตัวไม่ปล่อยผ่านค่ะ พักขายของนั่งเคลียร์ดราม่าดังกล่าวเรียกว่าฟาดกลับแบบนิ่มๆ ดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลย โดยเจ้าตัวเผยค่ะว่า ขอโทษนะคะ จริงๆ ถ้าแต่ละคนช่วยมากช่วยน้อยมันไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือจิตใจเราจริงๆ ที่เราจะช่วยเขาแบบไหนอย่างไร แล้วหนูไม่ได้ช่วยแค่ทีเดียว ถ้าเกิดยอดหนูรวมมาอาจจะไม่ถึงหลักแสนขนาดนั้น แต่ดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ แล้วหนูไม่ได้ช่วยแค่มนุษย์ สัตว์หนูก็ช่วย ทุกอย่างหนูช่วยอธิบายให้ฟังเฉยๆ ว่าหนูจะช่วย100หรือหนูจะช่วย1,000หนูจะช่วย10,000หรือหนูจะช่วย100,000มันอยู่ที่จิตใจของเราไหมคะ ว่าเรามีน้ำใจกับเพื่อนมนุษย์แค่ไหน เข้าใจปะ อย่างนี้เขาเรียกว่ามีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น ไปเปรียบเทียบคนนู้นคนนี้มันโอเคแล้วหรือเปล่า หนูช่วยรวมๆมาวันนี้อีก 5-6 หมื่นแล้วนะ แต่หนูช่วย 5,000 10,000กระจายไปทุกที่ เดี๋ยวก็จะช่วย ไม่ได้บอกว่าช่วยวันนี้แล้วชาตินี้จะไม่ช่วยใครอีกแล้ว นึกออกไหม หนูจ่ายค่ารักษาสัตว์แมวจรเป็นแสนๆต่อเดือนเรื่อยๆ หนูยังไม่พูดสักคำเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาตัดสินคนอื่นแค่สิ่งที่คุณเห็น